โอ้สวยยายสวยสวยเขาเรียกลายอะไรครับยาย
นั่นนี่ลายเขาเรียกลาย ทำเล ถ้าภาษาเขมรถ้าทำดีบัตเนาะไม่รู้ว่าเรียกอะไร
อ๋อครับ อ๋อมีภาษาเขมรด้วย ภาษาไทยเลยนะ
จะ
มันลายกระหนกหรือลายอะไร
ลายอะไรไม่รู้เรียกเขาเรียกภาษาเขมรว่าตันลีบัตลีบัต
อ๋อลุงทำ YouTube ทำเป็นไหม มาไหมเดี๋ยวสอนทำ YouTube ทำให้ยาย
อ๋อค่ะ
กี่ตะกร้อยาย
สามค่ะ
สามตะกร้อเนาะ
ค่ะ
สามตะกร้อ
จ้ะ
ทำเป็นเปล่า ฮะดูอย่างเดียวฮะนั่นหนูดูอย่างเดียวใช่ไหมไปไหนเนาะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
ไม่ต้องอายเราห่างกัน2 เมตร
ไม่ได้ไปแม็กเลย
มีคนมาสั่งเหรอยายหรือยังไงครับ
ก็ มาซื้อมั่งไม่มีสั่งแต่ไม่ได้ทำคำสั่งเนาะมาขายมาซื้อก็ขายไปเลย
อ๋อใครอยากได้ก็มาดูเอาเนาะ
จ้ะ
อ๋อพื้นเท่าไหร่ครับคุณยาย
ทำเอาไป ผืนละ2,000 กว่า 2,100 200
อ๋อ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 
อันนี้ไปทำอะไรล่ะคะ
ผมทำลงช่อง YouTube ไปทั่วโลกนะยายเผื่อเขาเห็นใน YouTube เขาอยากได้ผ้ายายเนี่ยเขาสั่งได้ไหม
จ้ะ
ขอเบอร์โทรขอเบอร์โทร
ถ้าสั่งยายก็สั่งก็ทำ
ไม่เป็นไรก็คุยกันได้เออเออ
จ้ะ ก็ให้คนอื่นเขาทำก็ได้คนทำสวยๆน้องสาวเขาทำสวย
เออนั่นแหละยายก็คุยเอาเด้อ เออลูกสาวใช่ไหมลูกสาวบ้านไหน
ถ้าสั่งมา ค่ะน้องสาวอยู่บ้านนี้แหละแต่ถ้าบ้านตะโดนี่แหละ
หลังไหน ตรงไหน
ตรงมุมกลาง
อ๋อไม่เป็นไรก็โทรหาคุยกับยายเนี่ยแหละเอาเบอร์โทรขอเบอร์โทรกัน
ค่ะขอเบอร์โทรยายบอก
ใช่ใช่
09นู่นนู่นนู่น
ไอตัวเล็กรู้เบอร์โทรยายไหม
นู่น เนี่ยมีค่ะจำไม่ได้แล้วป๋องมาบอกพี่นุ่นมานี่ออกมานี่ก่อนสิครับ
ฮะ สวัสดีค่ะ แล้วสวัสดีค่ะเดี๋ยวออก YouTube นะเดี๋ยวไปทั่วโลกนะ
เร็ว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 บอกพี่นุ่นนะ ของยายเอาของยายเอาของตาเลยตามัวแต่ไปนา
ขอเบอร์โทรหน่อยครับเบอร์โทรยายครับ
เนี่ยเบอร์โทรยายเลยว่ายัง
ทำช่องลง YouTube เผื่อเขาเห็น
ค่ะ เรียนจบแล้วหรือคะ
ไหนผมไม่ได้เรียนผมทำงาน
อ๋อ
<laughs> จำผมไม่ได้
ค่ะ
<laughs> ยาย
อยู่ที่จำไม่ได้อยู่ที่สุรินทร์มั้ง
เคยเท่าแก่เจ๊ง
ฮะ
เคยเท่าแก่เจ๊ง
ลูกเคยแต่เจงอุ้ย
<laughs> เมาข้าวทุกปีไม่จำไม่ได้อีก
ก็มาบ่อยๆเนาะจ้า
เออ
อ๋อก็เห็นเรามาแต่ก่อนนะก็ไอ้นี่ทำไอ้นี่แล้วไม่เห็นเนาะ
คนแถวนี้แหละผมคน รอที่ไหน ปิดไว้ก่อนมัน กันไว้ก่อนเดี๋ยวเจอโควิดไปอีก
จ้าจ้าโชคดีเนาะ
ยังไม่เป็นไรหรอกผมอยู่แถวนี้แหละไม่ได้ไปไหน
มีลูกมีหลานหรือยัง
มีแล้วก็เลี้ยงอาบงอาม่าก็เลี้ยงหลานอยู่นั่นน่ะ
กี่คน คนเดียว
คนเดียวพอละยาย
ผู้หญิงชาย
ผู้หญิง
เป็นไรหรอกผู้หญิงชายก็ไม่เป็นไร
โอ้ยดีแล้วผู้หญิงก็ดี
จ้าผู้ชายก็ดีเหมือนกันนะเนาะเนี่ยว่าโทษอะไร
ดีหมด เบอร์โทรครับ
090
090
297
297
เอ้ยแป๊บนึงค่ะ
ไหน ไหนดูลุงแรก
090892
เดี๋ยวดูลุงถ่ายเลย 0908920343ยายอะไรนะ
ยายอุ
ยายอุโทรสั่งได้เนาะอันนี้หลานสาวอันนี้หลานชาย
ยาย ยายอู้ จ้า
<laughs> ติดตามลุงด้วยนะ
ขอบคุณค่ะเนี่ยสวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีสิ
ทางสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะที่สวย
จ้า
ดู YouTube ไหม
ดูค่ะ
ช่องพ่อลูกอ่อนก้าวดีนะเดี๋ยวไปลงให้เดี๋ยวอัพลงให้ เดี๋ยวลงไปอัพแป๊บเดียว
ทุกวันนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่นี่แหละก็ทำงานอยู่นี่แหละ
ก็ไม่
ไม่มีงานหรอกตัดหญ้าทำนู่นทำนี่ยายที่บ้าน
บาจอดีเนาะแต่ผอมหน่อยนะ
ขออ้วนยายไม่ได้ทำช่วงนี้ไม่มีข้าวซื้อ
เอ็นรอกว่าแต่ก่อนก็ดูไม่ได้ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกน้ำขาวนิดนึง
<laughs> ขาวนิดนึงเพราะไม่ได้ออกทำงานไม่ได้ซื้อข้าวทีนี้แย่ยายแย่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 เศรษฐกิจแย่แย่ไปทั่วโลก
จ้ะ จ้ะ ก็รอกว่าแต่ก่อนก็มองแล้วมองอีก
<laughs> ใครใช่ไหมจำไม่ได้ใช่ไหม
จ้าตายายไม่ค่อยดีแล้วตาไม่ค่อยดี
ก็ไม่ค่อยได้เอาข้าวยายเนาะข้าวก็มีข้าวขายเนาะ
ค่ะ
สวยสวยยาย
มีแต่ขายให้แต่แกนั่นแหละ
ปีนี้ไม่มีอะไรปีนี้ก็พักผ่อนให้
ทำไมข้าวถูกแท้
ไม่ถูกได้ไงมันส่งออกไม่ได้ยายส่งออกไม่ได้ ทั่วโลกมันก็เลยถูกลง
ทำยังไง และโควิดยังไงเนาะ
นั่นแหละปีนี้ก็คงไม่เสร็จหรอกไม่ได้ไปเที่ยวทะเลหรอก
ของเราไม่ต้องไปแถวนี้ไม่ต้องไป
ไปทะเลไหม ไปเที่ยวทะเลไหม เคยไปทะเลไหม โอ้ยจะมีโครงการไปเที่ยวทะเลไม่ไปแล้วเนี่ย
แล้วเราไม่ต้องไป สงสารแต่คนกรุงเทพเนาะ
กรุงเทพแย่กว่าเราอีก
โอ้เออัดเนาะ
น่าสงสารกว่าเราอีกเขาจะกินยังไงกันอยู่กันยังไง
ค่ะเนาะ ทานข้าวหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับรอเที่ยงครับเพิ่งไปทำงานตัดหญ้ามาคุณยาย ตัดหญ้าทำโน่นทำนี่ไม่มีอะไรหรอกช่วงนี้ทำความสะอาดบ้าน
เก่งเนาะทำได้หลายอย่างเนาะ
ไหนครับ
กาทำได้หลายอย่าง
ทำทุกอย่างเลย <laughs> โควิดมันต้องมาทำโน่นทำนี่ยายปล่อยเวลาทิ้งก็ไม่ได้
จ้ะ แล้วแฟนทำงานที่ไหนทุกวันนี้
เนี่ยย้ายกลับมาทอกขวาวบ้านเราแล้ว
บ้านเราอีกแล้วอ๋อก็ดีเนาะ
ใช่ใช่ ย้ายไปจากสีขอครับ
อ่า โอ้ถ้าคนนั้นเขาดีถ้าเห็นจำได้เลยเจอกัน
<laughs> มาแล้วทำตั้งแต่วันที่5มาแล้ว
ค่ะ
เพิ่งกลับมาแล้ว
อ๋อไม่ได้แต่เจ๊งมาวันนี้ไม่ได้ถามมากี่วันแล้ว2-3
4 ปี
วันที่บ้านไม่ได้ถามเลย แกบอกว่าให้ไปตัดหญ้าให้โอ้ยผมตัดไม่ได้หรอกที่นามันมีแล้วไม่มียา
อ๋อ อ๋อหญ้าที่หลังบ้านไงตัดก็เลยตัด
ค่ะ แกว่าหญ้า
ทิ้งเฉยไม่มีคนไปเอาอ่ะ ให้บอกให้คนไปเอาก็ตัดให้ลิกัวเนาะ
ค่ะแกมาว่าถ้ามีวัวแล้วไปตัดไหมก็แกว่าไม่ได้ไปหรอกครับ
หญ้างามเลยหลังบ้านผมก็เลยต้องตัดทิ้ง
จ้า
<laughs> ตัดเพิ่งเสร็จเนี่ยยายตัวเลอะเลย
เออ จ้า
ไหนฝากช่องด้วยไหนดูเกมเล่นเกม
เก่งเนาะ ทำได้หลายอย่างเนาะ
ครับทำทุกอย่างครับคุณยาย ฝากช่องด้วยนะครับ
นายจะเอาสองคนเนาะ
<laughs>
ตอนนั้นไม่ใช่ คนหนึ่งมันเสียไม่ใช่หรอ
ใครครับ
ลูกน่ะมี
มีแล้วหลุดคนหนึ่งหลุดอันนี้ได้
เออนั่นแหละตอนนั้นก็ดินข่าวว่าลูก
หลุดไปคนหนึ่งครับ
อืม
ไม่เป็นไรคนเดียวนี่แหละสบายใจ
อืม
ไม่ต้องมา
ตอนนั้นตอนแต่งงานยายก็ไปนะที่เมือง
ครับครับ
ก็เห็นก็รักกันดีก็ดีแล้วลูกหลานเอ้ย
ไม่ได้ไปไหนยายก็เนี่ยมาทำช่องเผยแพร่ผ้าไหมบ้านเราเนี่ยแหละเดี๋ยวนี้เขาส่งเสริมรัฐบาลเขาส่งเสริมก็ดีหน่อย
จ้ะ แต่ก่อนนะยายโทรวันหนึ่งไม่ติดไม่สองสามคนมาถาม
อ๋อ
แต่โควิดมัน2 อาทิตย์นี่แหละแต่ก่อนมันดี2 อาทิตย์นี่แหละ
มันเริ่มรอบสี่นี่แย่แย่หมด
ไม่มีใคร
รอบนี้คนไม่มีตังค์จะซื้อกัน
ค่ะ
ไม่เป็นไรก็ทำไว้เผื่อเขาเห็น
ก็ ค่ะแต่ก่อนทำแล้วว่าอันไหนขายดีก็ขายไป
ครับ
พอดีอย่างที่พอดีไม่ค่อยดีเราก็เก็บไว้อย่างนี้
อ๋อเก็บไว้เนาะเผื่อ
จ้ะ
เดี๋ยวรอรอบนี้แหละรัฐบาลเขาส่งเสริมแล้วรอรัฐบาลเขาส่งเสริมแล้ว
จ้ะแต่น้องมันแย่หลายอย่างถ้าไม่มีโควิดก็ไม่เป็นไร
ใส่ผ้าไหม มันแย่มันไม่มี ใช่ไม่มีใครไม่มีเงินมาซื้ออย่างก็เก็บไว้ใช้กินใช้จ่าย
เนาะ จ้ะ
แต่ก็โอปิ
นี่ไอ้ดีหมดเขาคนตาบอดก็อีกเนาะช่วยตาบอดอีกและไอ้นี่น่ะที่ไม้ไอ้ไรโรงงานอะไรก็เยอะอีก
ครับ เยอะโอ้
โอ้รัฐบาลจุดแย่เลย
อืมแย่แย่แย่อืมประเดประดังเข้าไป
หลายอย่าง จ้ะ
ไม่รู้จะยังไง จะรอดไหมปีนี้เรา <laughs> ผมยังไม่รอดเลยป้ากับแม่ก็หยุดเลยอ่ะ
นี่ไม่เป็นไรหรอกเงินเยอะแยะเลย
เยอะเยอะมันก็ต้องหาเพิ่ม
แต่ที่จะฝากไว้ไม่มีเลยใช้กินหมดแล้ว
<laughs> เออนั่นแหละ
ไอ้ติดหนี้ธกสอยู่ ต้องชำระธกส
อ๋อดีหน่อยมันอันนี้ได้พักนี้ได้เนาะธกส
ก็มีแต่ มีแต่ธกสอย่างเดียว